สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดพายตาเทพ ชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางครับ ก็จะมี 42 14 46 21 แล้วก็ 70 ในส่วนตัวเลขด้านล่างดูเหมือนว่าจะเป็นเลขวินของอาจารย์นะครับ ก็จะมี 1219 42 ตามนี้ทุกท่าน ต่อมาเป็นข้อมูลโค้งสุดท้ายคัดเด่นเน้นล่างของแอดคนมหาเฮง อาจารย์คัดมาให้ 6 ชุดนะครับ มี 68 18 67 17 16 แล้วก็ 06 ครับ แนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์ ต่อมาครับใบนี้แนวทางโค้งสุดท้าย อาจารย์บอกว่าถ้า 2 มา เลขชุดก็จะมี 2 4 2 2 แล้วก็ 2 7 อัดไปที่ 2 4 4 2 ขอให้โชคดีเป็นของพวกท่านนะ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์อนุวัฒน์นะครับ เป็นข้อมูลชุดสรุปล่าง อาจารย์สรุปมาให้ 5 ชุดนะครับ มี 4 6 9 4 0 4 6 8 แล้วก็ 98 เน้นชุดเดียวก็คือ 46 นะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ เป็นข้อมูล 2 ตัวบน อาจารย์ให้มาชุดเดียวเลยทุกท่าน 61 โชคดีทุกคนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดกลมนะครับ ท้ายรางวัลที่ 1 ใบนี้ อาจารย์ให้ 075 มาทุกท่าน 075 ตัดเล่นก็จะมี 0575 แล้วก็ 70 อีกใบหนึ่งครับ ใบนี้อาจารย์ให้ 980 มา ตัดเล่นก็จะได้ 80 90 89 มาต่อกันที่ข้อมูลล่างชุดตัดขออภัยล่างชุดเต็มของแอดคานนะครับ อาจารย์ให้มา 7 ชุดทุกท่าน 94 87 98 07 14 09 แล้วก็ 81 ล่างชุดเต็ม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเด่นล่างของแอดแสงเดือนนะครับ อาจารย์ให้มา 3 ชุดทุกท่าน 49 81 09 มาต่อกันที่แนวทางชุด 3 ตัวของแอดคานนะครับ อาจารย์ให้มา 9 ชุดตามที่เห็น ใบนี้เป็นข้อมูลของแอดสมใจ 69 นะครับ เป็นข้อมูลบน อาจารย์ให้แนวทางวิ่งลูดบน 3 นะครับ มาที่เลข 3 วิ่งลูด 3 บน ชุด 3 ตัวก็จะอยู่ด้านบนนะครับ 003 023 303 323 2 ตัวของอาจารย์ได้ 03 กับ 23 นะครับ ชุดรองก็มี 1373 แล้วก็ 83 ในส่วนข้อมูลล่างผมลงไปให้แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นสำหรับข้อมูลบนงวดก่อนหลุดไปทุกท่านงวดใหม่ใบนี้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของกิ่งขนมปักกิ่งลัดกระบาล งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง เลขเด่นของอาจารย์ก็มีเลข 6 นะครับที่เข้าในส่วนเลขชุดของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่านสองงวดหลังสุดได้เรียงดูได้นะครับ ตามที่เห็นงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/10 2566 อาจารย์ให้เด่นมาที่ ฟัน 8 รอง 9 นะครับ ฟัน 8 รอง 9 2 ตัว 3 ตัว แคปหน้าจอเอาครับไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบนะครับ เลขวินของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับ ได้ 3 4 5 7 9 ตรงนี้เป็นข้อมูลอีกกลุ่มหนึ่ง ขยับลงไปด้านล่างนะครับ อาจารย์บอกว่า 4 5 บนล่างนะครับ วิ่ง 4 5 บนล่าง ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทุกท่าน ขออภัยชุด 3 ตัวทุกท่านชุด 3 ตัว อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ เน้นๆกันไปอีกครับ อาจารย์ให้วิ่ง 4 กับ 5 นะครับ ชุด 3 ตัวให้มาชุดเดียวครับ 3 4 5 ตัดเล่นก็จะมี 4 3 4 5 3 5 ตามนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ประกอบผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบนล่างของแอดปกเขียว วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16 ตุลาคม 66 ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดมินโยนะครับ อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่ 3 กับ 9 เลขชุด 3 ตัวได้ 8 1 3 8 1 9 8 3 9 1 3 9 2 ตัวอยู่ในส่วนตรงนี้วิ่งล่าง 5 กับ 8 นะครับ ชุดล่างของอาจารย์ก็มี 5 1 5 3 5 8 8 1 8 3 แล้วก็ 1 3 สำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน แนวทางของแอดมินโย ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดวิษณุนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดเต็มนะครับชุดเต็ม มีชุดเต็มแล้วก็ต้องมีชุดตัดนะครับชุดตัดของอาจารย์ให้เด่นมาที่0กับ1 3ตัวได้107ครับตัดเล่นก็จะมี1007แล้วก็17แนวทางของแอดวิษณุ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางโครงสร้าง2ตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคม สำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับงวดใหม่ก็คือใบนี้ ต่อมาครับข้อมูลของแอดมุกทุกท่านงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายที่วงกลมสีเหลืองนั่นก็คือชุดที่ใกล้เคียงนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดไปเนาะงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ แคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติม ตามสูตรไหนของอาจารย์ท่านใดก็ นำไปเก็งกันดูเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะครับแอดทะเลใจบินของอาจารย์ก็ตามนี้เป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับ เก็งได้หมดเลยทั้งบนทั้งล่าง ต่อมาครับผมได้ข้อมูลแอดเหนือมาทุกท่านเป็นข้อมูล2ตัวบนล่างนะครับตามนี้ 16/10 2566 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขศาลเจ้านะครับอาจารย์ให้54มาชุดเดียว ใบนี้แนวทางของแอดปุรินนะครับทุกท่านแอดปุริน ขออนุญาตขยายข้อมูลชุดบนก่อนนะครับ ชุด3ตัวอาจารย์ให้มา4ชุดนะครับ842 873 273 214 2ตัวก็จะมี42 24 14 93 73ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์มี 9 2 6 3 7 3 5 4 1 4วันที่ 16/10 2566 ด้วยลักษณ์แอดปุริน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของอภูมิ อาจารย์ให้เด่น7กับ9มานะครับชุด3ตัวได้178กับ892ตัวเน้นของอาจารย์ก็78กับ92ตัวกัน7197ฟาดไปที่78ทุกท่านแนวทางของอภูมิ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดสมหมายทุกท่านรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับไปแอบเห็นงวดเก่าของอาจารย์เข้าก็เลยนำงวดใหม่มาแบ่งปันท่านผู้ชม อาจารย์ให้ชุด2ตัวมาชุดเดียวนะครับนั่นก็คือ92ครับทุกท่าน92แล้วก็อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วยนั่นก็คือ29ชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามนะ ประมาณนี้นะครับชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ